มันเพราะว่าเสียงมันเข้าไปทางหูอยู่แล้วหูเสร็จปั๊บ ขอให้เราได้ยินเถอะเนี่ยไอ้การได้ยินเนี่ยคือวิญญาณโสตวิญญาณทำงานแล้วจิตทำงานแล้ว จิตมันทำงานแล้วแต่นี่มันทำงานแล้วมันจะ เวทนา พอส่งเข้าไปตัวเวทนาเนี่ยมันทำงานออกมาเนี่ย มันจะไปทำอะไร เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของมันแล้วมันแล้วแต่ว่า สัญญามันจะทำงานต่อสังขารปรุงแต่งต่อไปนะมันก็ สุดท้ายมันก็จะเอาไปบำบัด นะในเชิงจิตวิญญาณส่วนหนึ่ง บำบัดในเชิง ทางกาย ทั้งรูปทั้งนามเนี่ยนะเรื่องของเสียงเนี่ยมันบำบัดได้ นะ แต่ว่าการที่เราจะไป เคาะซ่อมเสียงนะหรือว่าให้มีพลังหรือว่าการ vibration ให้มันเสถียรโดยที่มันไม่มีอารมณ์ใส่เข้าไปในเสียงนั้นๆเนี่ยนะ มันจะต้องว่าง เนี่ยคนทำเนี่ยต้องมีจิตที่มันว่างๆว่างมากๆอ่ะ ว่างที่สุด มันก็หายากนะคนเนี่ยมันจะว่างๆแค่คิดเคาะเนี่ยมันก็มีความคิดใช่ไหม คิดจะเคาะให้มันเป็นทำอะไรเพื่ออะไร อย่างเงี้ย มันสุดท้ายจิตมันทำงานเร็วมากแต่ถ้าเกิดว่า จิตโน้มรับอย่างเดียว แต่ vibration มันเกิดอัตโนมัติของมันเองอย่างเงี้ยนะ มันสามารถจะรับ อย่างเดียวรับ จากนะจากสภาพของเสียงเนี่ยที่เกิดจากความว่างเนี่ยนะ มันจะได้เต็มที่ อ่ะวันนี้ก็พูดคุยเรื่องเสียง กันพอสมควรนะเป็นพอเข้าใจ ของใจเรื่องของจิตเนี่ยนะ
อืม
คนเราเนี่ยมันก็คือ
ใช่
มันก็มีกายกับใจแค่นั้นแหละเนี่ย
ค่ะ
นะเวลาที่เราศึกษา ธรรมะหรือว่าศึกษาเรื่องของทุกข์เรื่องศึกษาต่างๆเนี่ยมันก็มีอยู่สองที่นะเราศึกษาที่กายที่ใจใช่ไหม
ค่ะ นะคะใช่
แต่ว่า ไอ้ความรู้สึกไอ้เวทนาทางกายเนี่ยนะ มันก็บางทีมันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าไอ้เรื่องของทางใจเนี่ยนะเวลา
อืม
แต่กายกับใจเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันแต่มันร่วมกันอยู่รูปนามเนี่ยใช่ไหมล่ะมันขาดกันไม่ได้ไอ้รูปกับนามเนี่ยใช่ไหม
อืม ค่ะค่ะ
นั้นรูปนามเนี่ยคือถ้าเราอยู่ใน ไอ้โลกียะเนี่ย ยังไงยังไงอ่ะ มันก็ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้นะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของรูปนามอย่างเรื่องของรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย
อืม
ในโลกียะธรรมเนี่ยมันอะไรก็ได้มันจะเป็นอะไรก็ได้
อืม
เพราะว่ามันความคิดปรุงแต่งเนี่ยไอ้ตัว อ่ะเราอันนี้มาสเตอร์ขออนุญาตตรงนิดหนึ่งนะถ้าเราเข้าใจ ก็ รูปใช่ไหม ทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วเนี่ยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไอ้ตัวความรู้สึกกับเป็นเวทนาเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวที่แปลอยู่แล้วไอ้ธาตุไอ้สัญญาความจำได้หมายรู้ว่ามันไอ้
ค่ะ อืม
ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นอะไรความรู้สึกแบบนี้เป็นอะไรแต่ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ที่ตัวปรุงไอ้สังขารเนี่ยใช่ไหมนะตัวปรุงแต่งขึ้นมาอีกทีอีก พอปรุงมาแล้วทีนี้มันเอาพุทธจะออกมาเป็นอะไรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็น ไอ้ตัว มันออกทางกายทางวาจาทางใจอย่างเงี้ย ถ้ามันออกมาทางกายมันก็รู้สึกไปอีกแบบนึงใช่ไหม
อืม
วาจาก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าทางใจก็
อืม
เนี่ยมันก็เป็นกายกลับไปที่ อายตนะอีกใช่ไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ดังนั้นเนี่ยความทุกข์ความรู้สึกเจ็บปวดหรืออะไรต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดกับรูปนามยามาเซอร์ก็เคยบอกแล้วว่าเวลาที่เรามีเวทนาเกิดขึ้นเนี่ยเวทนาทางกายเวทนาทางใจนะ
อืม
เนี่ย
อืม
ให้เราทำยังไงคืออันดับแรกคือต้อง ตั้งสติก่อนเลย
โอเค
สติสำคัญสติสมาธินะ
ว่าง
สติแล้วก็ทำสมาธิให้มันนิ่งๆนิดนึง สมาธินี่แค่ดูลมหายใจก็ได้อะไรก็ได้ให้มันนิดๆนึงนะฮะคือรู้สึกอะ ให้มีสมาธิในการที่มันนิ่งหน่อยนึง พอมันนิ่งปั๊บเนี่ยเราเริ่มใคร่ครวญดูเนี่ยว่า ไอ้รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยที่มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเนี่ยใช่ไหม
อืม
นะ มันต้องเปลี่ยนแปลงแบบนี้แบบนี้มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกข์มัน ไม่สามารถที่จะ ยึดมั่นถือมั่นได้ <laughs> อย่างเงี้ยนะส่วนหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยจางคลายจากความยึด
อืม
พอมันจางคลายจากความยึดมั่นถือมั่นตัวตนตัวนี้ลงไปไอ้รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเรายึดมันน้อยลงไปมัน
อืม
ก็จะความเจ็บปวดจะน้อยลงความรู้สึกที่เราเป็นทุกข์มันก็จะน้อยลงไปหน่อยนึงนะทีนี้เราเพิ่มความขันติ เข้าไปความอดทนเข้าไปอีกนิดนึงเนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละ
อืม
มันก็จะ ไอ้ความเจ็บปวดก็จะจางคลายไปได้และสามารถที่จะปฏิบัติ คนป่วยเนี่ยที่จริงแล้วปฏิบัติธรรมได้ดีนะ ได้เป็นอย่างดีมันได้รู้ได้เห็นทุกข์ก็นะนอนเตียงเนี่ยนอนบำบัดนอนเดินไม่ได้อะไรไม่ได้ไปไหนก็ไปไม่ได้ติดอยู่กับเตียงเนี่ยนั่นแหละช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ มันเป็นช่วงที่เราต้องปฏิบัติเลยมันเห็นความจริงเลยเห็นความจริงเห็นสัจจะความจริงของรูปนามสัจจะความจริงของ ธรรมชาติของกฎธรรมชาติเลยว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติได้กฎไตรลักษณ์กฎอริยสัจสี่กฎ อิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทอะไรต่างๆพวกนี้นะ แต่เนี่ยที่เรามาพูดถึงเรื่องของ ไอ้ ไอ้ เตียงไอ้พลังชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของโลกียะ เป็นโลกียะถ้าเรายังอยู่ในโลกนี้มันยังต้องมีพลังชีวิตที่ดีมันยังต้องมีความรู้สึก ที่ดีมันยังต้องมี กำลังกายจะยังต้องกินอ่ะยังต้องกินจะต้อง มีการขับถ่ายใช่ไหม อันเนี้ยทำยังไงถึงเราจะอยู่อย่างมีความสุขกับพลังชีวิตที่ดี ตรงนี้ใช่ไหมฉะนั้น ถ้าพลังชีวิตมันดีเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะตรงเนี้ยคือว่า พลังชีวิตเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเลยพลังชีวิตคือเจ็ดจักระไอ้เรื่องของจักระเนี่ยนะ เจ็ดจักระเนี่ยนะ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ MSR ก็มีปัญญากันทุกคนเนาะ ลอง นั่นกันดูมันไม่มีอะไรมากนะเรื่องพวกเนี้ย
ค่ะ
ถ้าอยู่ในทางโลกโลกเนี่ยมันไม่ยากหรอกนะแต่ถ้าพอเราจะเข้า เนี่ยเวลาที่เรา เนี่ย สำเร็จทางโลกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเหอะนะ พอเราจะเข้าไปสู่โลกิยะโลกุตระนี่ตรงเนี้ยมันจะก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่ตรงเนี้ยนะ